สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ประตูแห่งโชคชะตา พยายามแย่งชิงบางสิ่งจากข้าอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก จางลั่วเฉินยกแขนทั้งสองข้างขึ้นทันใดนั้นกระดูกและกล้ามเนื้อของเขาก็แตกร้าวราวกับฟ้าร้องขณะที่เขาขับวิญญาณมังกรสิบสามดวงและวิญญาณโคจสารสิบสามดวงออกมาหมุนรอบตัวเขากลายเป็นเกราะป้องกันแสงจากพลังงานฝ่ามือที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายสิบหลา ตุ้ม ภูเขาและภูเขาเล่ากระโจนและพังทลายลงในขณะที่ปะทะกันด้วยโล่แสงแห่งพลังฝ่ามือ ในที่สุดโซ่ที่หนาพอกับถังก็กระทบกับโล่แสงแห่งพลังฝ่ามือทำลายแสงเซียนบนพื้นผิวของมันขณะที่ดวงวิญญาณมังกรสิบสามดวงและวิญญาณโคจสารสิบสามดวงก็กระจัดกระจายไปทุกทิศทาง โซ่กำลังฟาดใส่จางลั่วเฉินจริงๆห่วงโซ่ของข้านี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหล็กเย็นอเวจีซึ่งเป็นอาวุธเซียนแปดหมื่นนะครับ ข้าหวังว่ามันจะไม่บดขยี้เจ้าให้กลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วนะ และเปลืองเลือดที่ชวนน้ำลายสอไปหนึ่งขวด <laughs> องค์ชายอูเจียหัวเราะคิกคัก อย่าหลงตัวเองไปหน่อยนะเจ้าไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น รูทวารบนแขนของจางลั่วเฉินเปล่งประกายเจิดจ้า พุ่งและหลอมพลังปราณจำนวนมหาศาลเข้าไปถุงมือเทพคีและเกาะแขนเทพคีขณะที่ถุงมือและเกาะแขนเทพคีถูกไฟไหม้พร้อมกับลวดลายโบราณปรากฏขึ้นพวกเขาก็มอบพลังศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังออกมา จางลั่วเฉินยกแขนทั้งสองข้างขึ้นด้วยมือข้างเดียวกลายเป็นเมฆเพลิงปะทะกับโซ่ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นด้วยมือข้างเดียวมันยังไงกันวะน่าจะเป็นท่าแบบว่าเอามือข้างหนึ่งจับข้อมืออีกข้างหนึ่งไว้แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งเรียกพลังใช่ไหม เสียงกระทบหูจากการชนกันของโลหะดังขึ้นในอากาศ ทันใดนั้นดินแดนใต้ฝ่าเท้าของจางลั่วเฉินก็เริ่มลุกเป็นไฟพร้อมกับลูกบอลไฟที่ลอยอยู่ในอากาศ องค์ชายหูเจียบกขยี้เขาเละไปแล้วหรือเปล่า องค์หญิงหน้ายาวเฝ้ามองจากระยะไกล ข้ากลัวว่ามันจะไม่ง่ายอย่างนั้นนะเขาไม่ได้ถูกเรียกว่าผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติโดยเปล่าประโยชน์หรอก ข้าก็ไม่คิดอย่างนั้นมีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงระหว่างพวกเขาแม้ว่าจางลั่วเฉินจะเป็นเทพหนุ่มแต่เขาก็ต้องตาย องค์ชายอูเจียยืนอยู่กลางอากาศดวงตาของเขาจ้องมองมาที่ทะเลเพลิงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาหายไปเพราะเขาคือคนที่ต่อสู้กับจางลั่วเฉินเขาจึงรู้ดีว่าจางลั่วเฉินสามารถทนต่อท่าโจมตีก่อนหน้านี้ได้ เสาไฟพุ่งออกมาจากทะเลเพลิงมันเป็นมังกรทองที่ส่งเสียงคำรามจนหูแตก นี่เป็นวิชาเซียนระดับกลางที่เจ้าฝึกฝนมาอย่างนั้นเหรอ เป็นบุคคลที่หลักแหลมจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้เขารู้ว่าถุงมือและปลอกแขนของจางลั่วเฉินนั้นเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์โบราณที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถประมาทได้ จะทรงพลังขนาดไหนหากสิ่งเหล่านี้รวมกับวิชาเซียนระดับกลาง มังกรเก้าสวรรค์จางลั่วเฉินรวบรวมกฎสายเซียนฝ่ามือจากทั่วทั้งร่างกาย เขารวบรวมพวกมันและฟาดออกไปเหมือนกรงเล็บมังกร ในทางกลับกันองค์ชายอูเจียไม่ตกตะลึงโซ่ในมือของเขาส่งผ่านความเย็นเยือกอย่างน่าตกใจ ขณะที่โซ่เหวี่ยงอย่างต่อเนื่องเกล็ดหิมะก็ตกลงมาจากท้องฟ้าและน้ำค้างแข็งก็เริ่มก่อโตขึ้นบนพื้น อากาศเย็นที่หมุนวนซึ่งเกิดจากโซ่ปะทะกับกรงเล็บมังกรในที่สุด ตูม พายุพลังงานอันทรงพลังระเบิดออกมาฉีกผ่านดินแดนรอบๆพวกเขาทั้งสองก่อให้เกิดพลังทำลายล้างอันน่าสยดสยอง พลังทำลายล้างนี้แพร่กระจายจนกระทั่งจารึกศักดิ์สิทธิ์โบราณถูกปิดกั้นในบริเวณใกล้เคียง เขาก็ไม่ได้แย่นะเขายังหาโอกาสโจมตีต่อหน้าองค์ชายอูเจียได้ องค์ชายหยุนกล่าว เจ้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเกมแมวจับหนูเหรอ องค์ชายอูเจียยังไม่ได้ใช้พลังสูงสุดเลยตอนนี้เขาแค่เล่นกับคู่ต่อสู้ของเขา เมื่อแมวตัดสินใจจะกินหนูมันก็จะฆ่าหนูทันที เจ้าหญิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ถ้าองค์ชายอูเจียปฏิบัติต่อจางลั่วเฉินเหมือนหนูจริงๆข้าสงสัยว่าท้ายที่สุดแล้วใครจะเป็นหนูและใครจะเป็นแมวกันแน่ เซี่ยวเหวินซินกล่าว เจ้าหมายถึงอะไรล่ะเซี่ยเสินจือ ดูต่อไปแล้วเจ้าจะรู้เซี่ยวเหวินซินกล่าวอย่างแผ่วเบา องค์ชายอูเจียเหวี่ยงโซ่อย่างต่อเนื่องเพื่อปัดป้องการโจมตีด้วยฝ่ามือของจางลั่วเฉิน ทุกสิ่งจะจบลงที่นี่หากเจ้ามีเพียงเท่านี้นะ กระแสน้ำวนแห่งพายุ กฎสายเซียนหนาแน่นพุ่งออกมาจากร่างกายของเจ้าชายอูเจีย เพิ่มมารวมเข้ากับโซ่เซียนแปดหมื่นอัคระ หลังจากนั้นโซ่หมุนอย่างรวดเร็วและกลายเป็นกระแสน้ำวนเก้าชั้น บินเข้าไปข้างในซึ่งมีหุบเขาใบมีดลมที่สามารถแยกฟ้าดินออกจากกันได้ นี่เป็นวิชาเซียนขั้นสูงระดับกลาง ขอบเขตแห่งความแตกต่างนั้นชัดเจนมากและจางลั่วเฉินก็ไม่มีโอกาสเลย เขาตั้งสมาธิรวบรวมกฎสายเซียนเข้ากับวิชาฝ่ามือ มังกรคุชสารทะยานฟ้า เขาเหวี่ยงฝ่ามือทั้งสองออกไปสร้างพลังโจมตีเจ็ดเท่า ตุ้ม กระแสน้ำวนแห่งพายุพังทลายลงเมื่อพลังงานฝ่ามือฉีกผ่านเมฆและอากาศ ผิวหนังบนแขนขององค์ชายหูเจียแตกร้าวไปด้วยเลือดที่ไหลออกมาในขณะที่เขาถูกส่งออกไปข้างหลังราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ ใช้ประโยชน์จากชัยชนะครั้งนี้จางลั่วเฉินคว้าโซ่และดึงเจ้าชายอูเจียกลับมาหาเขา ตามที่เขาคาดไว้องค์ชายอูเจียบินกลับมาราวกับว่าวที่ถูกผูกติดกับเชือก แต่ในระยะห่างหนึ่งร้อยหลาจากเขาองค์ชายอูเจียก็เร่งความเร็วขึ้นหลายครั้งในขณะที่เขาสยายปีกด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ไม่ดีแล้วดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาแกล้งทำเป็นอย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวกับตัวเองเงียบๆเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ฝึกฝนในศาลสวรรค์ที่จะฝึกฝนเส้นทางแห่งความจริงให้อยู่ดับของเจ้า ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้ากล้าท้าทายข้าโดยขั้นราชาเซียนขั้นที่แปดเท่านั้น บาดแผลขององค์ชายอูเจียหายไปในพริบตา อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งในการโจมตีของเส้นทางแห่งความจริงนั้นไม่ได้สูงส่งอะไรมากนักเส้นทางแห่งความจริงก็มีการถ่วงดุลอยู่ การถ่วงดุลอย่างนั้นเหรอ หรือมันอาจจะเป็น ไอพลังปราณโลหิตที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายขององค์ชายอูเจียแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เขาพูดจา ถูกต้องการถ่วงดุลกับความจริงมันก็คือโชคชะตา ประตูแห่งโชคชะตามาแล้ว กฎเกณฑ์แห่งโชคชะตาก่อตัวเป็นประตูแสงโปร่งแสงด้านหลังขององค์ชายอูเจีย ได้รับผลกระทบจากพลังงานของประตูแสงจางลั่วเฉินรู้สึกว่าความแข็งแกร่งของเขาลดลงอย่างรวดเร็วประมาณ สี่ถึงห้า เท่า จางลั่วเฉินเคยได้ยินจากผู้ฝึกฝนคนอื่นๆก่อนหน้านี้ว่าพระราชวังเทพแห่งความจริงในศาลสวรรค์ถูกฝึกฝนเส้นทางแห่งความจริงสามารถเพิ่มพลังในการโจมตีของวิชาเซียนได้สูงขึ้นหลายเท่า ในทางกลับกัน มีพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาอยู่ในศาลนรก การฝึกฝนเส้นทางแห่งโชคชะตานั้นสามารถลดความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ได้หลายเท่า องค์ชายอูเจียสร้างประตูแห่งโชคชะตาไว้ข้างหลังเขาได้ยังไง เขาสามารถระงับความแข็งแกร่งของข้าได้ ด้วยประตูแห่งโชคชะตาแม้จะมีหลักคำสอนแห่งความจริง วิชาเซนก็สามารถสร้างการโจมตีได้มากขึ้นได้เพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังต้องใช้เวลาในการเรียกใช้กฎแห่งความจริงไม่มีทางที่เขาจะทำมันได้ภายในเสี้ยววินาที จางลั่วเฉินสัมผัสได้ถึงสถานการณ์กำลังพลิกผัน เขาเป็นสาวกแห่งพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาอย่างนั้นเหรอ มีเพียงสาวกของพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาเท่านั้นที่จะสามารถฝึกฝนประตูแห่งโชคชะตาได้ ด้วยพลังที่พวกเขาสามารถสยบคู่ต่อสู้ของพวกเขาได้ ด้วยการปราบปรามของประตูแห่งโชคชะตา สาวกของพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาสามารถฆ่าศัตรูในขั้นที่สูงกว่าได้อย่างง่ายดาย ในขณะเดียวกัน ผู้สืบทอดอันศักดิ์สิทธิ์ของพระราชวังเทพแห่งความจริงสามารถฝึกฝนอาณาจักรกรอบแห่งความจริงซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกฝนศาลสวรรค์คนอื่นไม่สามารถทำได้ ถึงกับต้องใช้ประตูแห่งโชคชะตาเลยเหรอเพื่อจัดการกับจางลั่วเฉินนะ <laughs> ราชาสวรรค์ก้าวเนตรหัวเราะและส่ายหัว เขาแค่ใช้ความสามารถของเขาเจ้ารู้ไหมว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถฝึกฝนประตูแห่งโชคชะตาได้นะ ข้าเห็นแล้วเขาพยายามจับจางลั่วเฉินทั้งเป็นด้วยประตูแห่งโชคชะตาเมื่อดูจากรูปการภายนอกแล้วจางลั่วเฉินก็ไม่มีทางรอดจากการจับตัวของเขาได้ ไม่มีใครหนีจากโชคชะตาได้ ก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัวองค์ชายอูเจียก็เข้ามาต่อหน้าจางลั่วเฉินโดยมีประตูแห่งโชคชะตาอยู่บนหลังของเขา โดยเล็งหมัดไปที่หน้าอกของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินรู้สึกถึงพลังงานอันทรงพลังที่ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้มาพร้อมกับหมัดราวกับว่ามหาเซียนกำลังชกซึ่งสามารถทำลายฟ้าดินนี้ได้ ไม่ดีแล้วไม่ใช่ว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นแต่ข้าเองที่อ่อนแอลง จางลั่วเฉินไม่ได้ใช้กฎแห่งความจริงมารับมือกับองค์ชายอูเจียเพราะมันสายเกินไป เขารู้ว่าก่อนที่เขาจะรวบรวมกฎแห่งความจริงได้นั้นหมัดของเจ้าชายอูเจียคงจะโจมตีเขาไปแล้ว ปั้งหมัดขององค์ชายอูเจียชกไปที่จางลั่วเฉินที่ร่างกายทำให้เขาแตกออกจากกัน แต่ท่าทางขององค์ชายอูเจียดูไม่ดีนัก เขารีบดึงหมัดกลับมาอย่างรวดเร็ว และสำรวจสภาพแวดล้อมรอบตัวขณะที่พึมพำกับตัวเอง สุดท้ายแล้วก็เป็นพลังมิติ ร่างที่พังทลายของจางลั่วเฉินจางหายไปในอากาศ และทิ้งภาพติดตาไว้เบื้องหลัง วินาทีต่อมา เขาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเหนือองค์ชายอูเจีย และโจมตีด้วยกระบี่โบราณเฉินหยวนในมือ องค์ชายอูเจียระมัดระวังอย่างมากมาโดยตลอด ดังนั้นทันทีที่จางลั่วเฉินโผล่มาจากมิติ โซ่ที่พันรอบร่างของเขาก็วิ่งออกไปโดยอัตโนมัติทันที แต่จางลั่วเฉินไม่ได้ใช้กระบี่ธรรมดา แต่เป็นกระบี่แห่งกาลเวลา โซ่อาจฟาดใส่จางลั่วเฉินได้ แต่พอเข้าใกล้ก็ช้าลงเรื่อยๆจนหยุดสนิท แย่ละ องค์ชายอูเจียมีประสบการณ์การต่อสู้มากมาย และผ่านช่วงเวลาชีวิตและความตายมานับไม่ถ้วน ในเสี้ยววินาที เขาก็ตอบสนองและทำตามขั้นตอนซึ่งเป็นวิชาเซียนระดับกลางเพื่อหลบอย่างรวดเร็ว แทนที่จะเจาะกะโหลกของเจ้าชายอูเจีย กระบี่โบราณเฉินหยวนกลับขูดผ่านใบหน้าของเขา ทำลายเกาะโลหิตร้อยเซียนบนใบหน้าของเขาให้แตกกระจาย พลังกระบี่ทิ้งเงาโลหิตไว้บนใบหน้าของเขา บ้าเอ้ย ความเดือดดาลเพิ่มขึ้นภายในองค์ชายอูเจีย ราชาเซียนขั้นที่แปดกำลังคุกคามชีวิตเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น สิ่งที่ทำให้องค์ชายอูเจียตกตะลึงยิ่งกว่านั้นก็คือ หากไม่ใช่เพราะคำเตือนล่วงหน้าจากผู้อื่นว่ามนุษย์ชายคนนี้เป็นผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติ เขาจะประเมินเขาต่ำไป และไม่ระวังพลังแห่งกาลเวลาและมิติของเขา ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เขายังสามารถหลบการเคลื่อนไหวของกระบี่นั้นได้ยังไง ไปฮวนเสินจือที่ตายด้วยมือของจางลั่วเฉินนั้นอาจเป็นเรื่องจริง องค์ชายและองค์หญิงเหล่านั้นที่เฝ้าดูจากระยะไกลต่างก็ไม่เชื่อ เป็นไปได้ยังไงกัน เห็นได้ชัดว่าองค์ชายอูเจียได้รับการเตือนล่วงหน้าแล้ว เขาดูถูกดูแคลนคู่ต่อสู้ของเขา และไม่คาดการถึงการใช้พลังแห่งมิติของจางลั่วเฉินอย่างนั้นเหรอ องค์ชายอูเจียมีประสบการณ์มากมายในการต่อสู้ เขาไม่ควรทำผิดพลาดเช่นนี้นะ นี่ไม่ใช่ข้อผิดพลาด เขาเกือบจะเสียชีวิตแล้ว พวกเจ้าทุกคนคิดจริงๆหรือว่า การรู้ว่าคู่ต่อสู้คือผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติ จะทำให้เจ้าได้เปรียบเหนือพลังมิติและเวลานะฮะ นี่แสดงให้เห็นว่าผู้ฝึกฝนเวลาและมิติที่เจ้าได้พบก่อนหน้านี้นั้นไม่ทรงพลังเพียงพอ ซึ่งการทรงพลังของเขายังไม่ถึงขั้น เซี่ยเหวินซินกล่าว ไม่ใช่ว่าองค์ชายอูเจียไม่ได้คาดการณ์การโจมตีของจางลั่วเฉิน เขาคาดหวังไว้แต่ก็ยังไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ นั่นคือสิ่งที่เจ้าหมายถึงอย่างนั้นเหรอ เซี่ยเสินจือ องค์หญิงถาม เจ้าพูดถูกแค่บางส่วน เซี่ยเหวินซินกล่าว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ